ถึงเวลาสำคัญนี่ครับ ขนมรสพิซซ่าทาโร่ครับ ครับขนมพิซซ่ารสทาโร่อร่อยมากเลย เดี๋ยวลองทานครับ นี่ครับทาน เนี่ยไปซื้อมาที่เซเว่นอร่อยมากเลยครับ นี่ครับขออนุญาตครับบิสมิลลาห์ อร่อยมากครับ มีสองเส้นครับ นี่ครับ มีรสพิซซ่าอร่อยมากครับ รสชาติอย่างที่เลยนะ รสชาติอย่างที่คล้ายกับ ขนมขน่องขาไก่อ่ะ เดี๋ยวพบกันใหม่นะครับกับ channel เปียไตยูทูบทิ้งท้ายด้วยอันนี้ครับ ขนมทาโร่รสพิซซ่าครับ สวัสดีครับ